สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับกับ Artery Gear และกับผมนายเดมอน รอบนี้ก็จะมา collab นะครับกับอีกเกมที่ผมก็ทำเป็นประจำแล้วก็หยุดทำไปแล้วนั่นก็คือ Final Gear ครับ โดยรอบนี้นะครับได้เอาตัวละครของ Final Gear อย่าง Corellium นะครับที่เป็นตัวละครที่ผมก็งงว่าเออมีตัวเป็นสิบนะครับเอาตัวนี้มาทำไม แต่โอเคครับมาดูกันว่า Event นี้มีอะไรบ้าง Event แรกนะครับเป็น Event เฉพาะตัวละครรอบนี้มาแบบลงด่านแบบพิเศษนะครับก็คือเก็บบัตรสู้บอสแล้วก็ไปกดตู้สุ่มอีกทีหนึ่งเพียงแต่รอบนี้นะครับก็มีสิ่งสำคัญเพิ่มมานั่นก็คือส่วนของ Achievement แล้วก็รางวัล Event นี้นะครับเพราะว่าเป็นอุปกรณ์อัปเกรด skill ของ Corel และรวมถึงอุปกรณ์ปลดล็อกอาวุธประจำตัวอีกด้วยเพราะงั้นก็คือต้องเปิดมาให้ครบนะครับเพราะ Event collab นี้ไม่มีอะไรรับประกันว่าจะวนมาอีกรอบโดยตู้สุ่ม Event นี้นะครับมีทั้งหมด หก ชั้นต้องเคลียร์ให้ครบเพื่อให้ได้ไอเทมพอที่จะอัพทั้ง skill แล้วก็อาวุธจนเต็มครับต่อมาส่วน Event ที่สองนะครับก็คือรางวัลจากการกดตู้ Gacha นะครับซึ่งตู้ Gacha Event นี้การันตีที่ เก้าสิบ ครั้งได้ตัว ซึ่งตัวนี้ก็ไม่ใช่ตัว limited แต่อย่างใดนะครับส่วนของรางวัลของการกด Gacha นะครับเราสามารถหาได้จากการลง Event อยู่แล้วเพราะงั้นตู้ Gacha นี้ เก้าสิบ ครั้งก็เพียงพอครับโอเคครับสำหรับ Event นี้นะครับมีแค่สองส่วนต่อมาก็มาดูตัวละครกันบ้างครับ Corellium นะครับเป็นตัวละครที่มาในรูปแบบของ Striker ห้า ดาวธาตุลมนะครับมี skill ดังนี้ครับ skill ที่หนึ่งนะครับโจมตีหนึ่งเป้าหมายในอัตรา เจ็ดสิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ ของการโจมตีและการโจมตีนี้จะไม่ติด critical นะครับพร้อมโอกาส สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำ debuff ลดความเร็วลงสอง turn หากการโจมตีนี้ไม่โดนเป้าหมายหรือที่เรียกว่า deflect นะครับจะโจมตีซ้ำอีกครั้งโดยการโจมตีซ้ำนี้จะเพิ่ม damage เป็น แปดสิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมเร่ง turn ขึ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกการโจมตีที่พลาดเป้าเมื่ออัพเลเวลนะครับเพิ่ม damage แล้วก็อัตรา debuff skill ที่สอง passive skill นะครับก่อนอื่นนะครับที่จะเข้า skill นี้ผมต้องอธิบายส่วนสำคัญของ skill นี้ก่อนในนี้นะครับจะใช้คำว่า เอ ซี ซี ที่หมายถึงความแม่นยำนะครับอันนี้ไม่ใช่ความแม่นยำของ debuff แต่คือความแม่นยำในการโจมตีเป้าหมายโดยมีกฎง่ายๆดังนี้นะครับโจมตีเป้าหมายที่แพ้ธาตุหรือว่าธาตุเดียวกันเนี่ยความแม่นยำอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ การโจมตีเป้าหมายที่ชนะธาตุนะครับความแม่นยำจะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งความแม่นยำนี้นะครับไม่มี status ตัวไหนที่เพิ่มให้ได้ยกเว้น skill เท่านั้นเพราะงั้นหากผมพูดถึงความแม่นยำขอให้เข้าใจตามนี้นะครับโอเคครับเข้าสู่คำอธิบาย skill สอง passive ที่หนึ่งนะครับลดความแม่นยำตนเองลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ โอเคตรงนี้ได้ยินไม่ผิดนะครับลดความแม่นยำตนเองลง passive ที่สองนะครับทุกการโจมตีซ้ำแต่ละครั้งจะเพิ่มความแม่นยำขึ้นทีละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จนกว่าจะจบ turn เป้าหมาย passive ที่สามนะครับเมื่อโจมตีเป้าหมายไม่ว่าจะโดนหรือไม่ก็ตามนะครับจะทำการ mark ไว้เมื่อ mark ขึ้นถึงระดับสามจะใช้การโจมตีพิเศษที่ damage หกสิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ บวกด้วย สิบเก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี เป้าหมายสูงสุดไม่เกิน สามหมื่น Passive ที่ สี่ นะครับ การโจมตีซ้ำนะครับ จะเจาะเกราะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่ออัพเลเวลนะครับ เพิ่ม damage การโจมตีพิเศษที่ Mark สาม ต่อมาสกิลที่ สาม นะครับ โจมตี หนึ่ง เป้าหมายเนี่ยอัตรา หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ การโจมตีนี้จะไม่ติด critical พร้อมเพิ่ม damage พิเศษ สี่สิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของ damage หากการโจมตีพลาดเป้านะครับ ทำการโจมตีซ้ำโดย damage พิเศษในอัตรา สี่สิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ พร้อมเจาะเกราะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หากยังพลาดเป้าอีกนะครับ ใช้สกิล สาม โจมตีซ้ำอีกครั้ง เมื่ออัพเลเวลนะครับ เพิ่ม damage แล้วก็ damage พิเศษนะครับ แล้วก็ลด cooldown โอเคครับ จบกับสกิลมาแล้วก็มาดูภาพรวมกันครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ไว้สู้กับตัวที่ชนะธาตุเราครับ เช่นธาตุไฟ ว่าเธอเนี่ยโจมตีจนโดนเป้าหมาย เพราะงั้นตัวที่มีสกิลจำพวกหลบหลีกนะครับ ตัวนี้มาเพื่อจัดการตัวที่ว่าโดยเฉพาะ แต่ถ้าตัวนี้นะครับต้องไปสู้ตัวชนะทางนะครับ จะกลายเป็นแสดงฝีมือได้ไม่เต็มที่นะครับ เพราะว่าเจาะเกราะนั้นจะมาจากการโจมตีครั้งที่สองเป็นต้นไป แต่ตรงนี้ก็ไม่ต้องกังวลไปนะครับ เราสามารถแก้ปัญหาตรงนี้ได้ เพราะว่าสกิลสอง passive นั้นลดแม่นยำตัวเอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเป็นสิ่งจำเป็นนะครับ แล้วก็หากเราอัพอาวุธประจำตัวจนเต็มนะครับ เราจะได้ลดความแม่นยำตนเองถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมผลพิเศษอย่างลบ debuff ให้กับทีม หนึ่ง อัน หรือว่าเพิ่มผลของ Mark สามนะครับ ให้ไวขึ้น เพราะงั้นตัวนี้นะครับจะแสดงความสามารถเต็มที่ก็ต่อเมื่ออาวุธประจำตัวนะครับ อัพจนเต็มแล้ว ส่วนของสวมใส่นะครับ ตัวนี้บอกได้เลยว่าคุณจะเน้นเรื่องของ Attack บวกกับ เอช พี หรืออะไรก็ได้ทั้งนั้นครับ ขอแค่ว่าไม่เกี่ยวข้องกับ Critical นะครับ นั้นได้หมดเลย โอเคครับ รอบนี้ก็ยาวไปพอควรแล้ว ผมก็ขอจบอัปเดตไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ
友達をいじめるな。